กลับมาที่ช่วงที่สองของปรับกลยุทธ์นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เราจะมาดูกันที่กลยุทธ์การลงทุนในทองคำค่ำคืนนี้จะมีอีกหนึ่งวาระสำคัญนั่นก็คือการมีถ้อยแถลงของคุณเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐถึงนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐและก็รวมถึงนโยบายการเงินด้วยจะมีน้ำหนักต่อการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในทองคำมากน้อยแค่ไหนพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 เก้า
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขามค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณโสภาครับ
ค่ะดูเหมือนว่าราคาทองคำก็จะรอเหมือนกันนะคะว่าคุณเจเน็ตนั้นจะแถลงอะไรนะคะ
ครับ ใช่ครับ คิดว่า หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านทีเดียวนะครับ ออกมาส่งสัญญาณในลักษณะที่อยากจะให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเลข จี ดี พี ในปลายสัปดาห์ออกมาสนับสนุนกระแสการคาดการณ์ของประธานเฟดสาขาต่างๆด้วย ตลาดก็เลยโฟกัสไปที่การแถลงการของคุณเจเน็ตเยเลนที่สมาคมเศรษฐกิจที่นิวยอร์กในคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ โดยตามกำหนดตารางหรือหมายกำหนดการเนี่ยน่าจะมีการกล่าวปราศัยถึงแนวโน้มเศรษฐกิจและก็นโยบายการเงินของสหรัฐด้วยนะครับ ซึ่งตลาดค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยดูเหมือนว่าดอลลาร์เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงเลยส่งผลให้ราคาทองคำเริ่มมีการ rebound หรือดีดตัวขึ้น เพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์สหรัฐก็ยังได้มีการเปิดเผยในส่วนของดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล หรือว่าเราเรียกกันว่า พี ซี อี นะครับ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดตัวหนึ่งเหมือนกัน โดยตัวเลขเนี่ยกลับมาปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากก่อนหน้ามีการปรับตัวเพิ่ม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยส่งผลให้ดัชนี พี ซี อี พื้นฐานอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยดัชนีตัวนี้ยังคงต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังแสดงให้เห็นว่าตัวเลขหรือเกณฑ์เงินเฟ้อที่เฟดกำหนดเอาไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย โอกาสที่คุณเจเน็ตเยเลนจะจับประเด็นดังกล่าวเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ยังคงต่ำกว่าเป้าหมายออกมาพูด ก็ยังอีกเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังหวังได้นะครับ ว่าอาจจะไม่ได้ส่งสัญญาณในลักษณะของการคุมเข้มนโยบายการเงิน หรือว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยก็ได้ ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่ออีกสักชุดหนึ่งครับ
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นคือไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรที่เหนือเหนือคาดออกมาแล้วมีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกเนี่ยณระดับที่เราเห็นแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า น่าวัดไหมคะน่าเสี่ยงไหม
ครับในในส่วนของการเสี่ยงเข้าซื้อเนี่ยเรายังแนะนำว่าอาจจะต้องรอการอ่อนตัวลงมาของราคาก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเรายังประเมินรูปแบบในระยะกลางว่าเป็น sideway down นะครับการเข้าไปไล่ซื้อเนี่ยอาจจะทำให้ gap ในส่วนของการทำกำไรเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างน้อยขณะที่ในส่วนของระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ จะเห็นว่าตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคามีการ test ในส่วนของระดับดังกล่าวหลายรอบแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านได้แต่ว่าหากในส่วนของการแถลงการในค่ำคืนนี้ออกมาเป็นบวกจริงๆเนี่ยเราประเมินว่าระดับดังกล่าวราคาอาจจะผ่านได้แต่ก็อาจจะต้องไปจับตาดูในส่วนของโซนแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาจะสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหากยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้เรายังประเมินว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังเป็นรูปแบบของ sideway down เหมือนเดิมโอกาสที่จะมีการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาเพื่อทดสอบกรอบด้านล่างบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันนี้แล้วก็ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับจิตวิทยาก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะมาดูกันที่ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Series H กันบ้างนะคะก่อนที่จะเหลือวันทำการพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันล่าสุดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด การที่เราเห็นดัชนีย่อตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้จะปิด position ก่อนดีหรือว่าจะรีบ roll over ดีคะ
ครับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเราแนะนำว่าอาจจะพยายาม roll over จากตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบหก มาเป็น เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก ดีกว่าเพราะว่าวันในการเทรดเหลือค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าดูจากในส่วนของสถานะคงค้างเนี่ยคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นนักลงทุนอาจจะเป็นลักษณะของการถือสถานะเพื่อรอ cash settlement หรือว่ารอถือยาวไปจนปิด ให้ตลาด settlement ราคาเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าในส่วนของนักลงทุนถ้าจะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้น หวังจังหวะเก็งกำไรจากการแกว่งตัวของดัชนีอาจจะต้องเริ่ม roll over เดือนแล้วก็มาเปิดสถานะใหม่ในส่วนของตัว Series M นะครับโดยปัจจัยที่กลับเข้ามาส่งผลในส่วนของดัชนีในระยะสั้นนะครับยังคงเป็นทั้งปัจจัยบวกและก็ปัจจัยลบส่วนหนึ่งนักลงทุนก็ยังคงจับตาดูในส่วนของทางคุณเจเน็ตเยเลนซึ่งก็ยากที่จะคาดการณ์นะครับว่าจะเอาอย่างไรขณะที่ปัจจัยภายในประเทศก็ยังหวังว่าจะได้รับแรงหนุนจากการที่ภาครัฐมีการประกาศในส่วนของมาตรการต่างๆซึ่งล่าสุดครม.ก็มีการอนุมัติมาตรการกระตุ้นไฟเขียวเอ่อให้มีการจับจ่ายใช้สอยในช่วงวันที่
ค่ะ
เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายนโดยมีใบกำกับภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน เพื่อลดหย่อนภาษีออกมาแล้วนะครับก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงสร้างมุมมองหรือแนวโน้มของตลาดในเชิงบวกแต่ว่านักลงทุนก็ยังคงเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าหากดูจากการเคลื่อนไหวของดัชนีดูเหมือนว่าหุ้นในส่วนของกลุ่มธนาคารยังคงมีความวิตกกังวลต่อการเปิดเผยในส่วนของรายงานงบประจำไตรมาสหนึ่งที่อาจจะไม่ได้สู้ดีนักรวมถึงตัวเลข เอ็น พี แอล ที่ยังคงสูงก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังกลับเข้ามากดดันในส่วนของดัชนี ดังนั้นเนี่ยเราเลยประเมินในส่วนของแนวรับสำหรับตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบหก นะครับหากมีการปรับฐานลงมาอาจเสี่ยงซื้อแถวแถวระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็เป็น stop loss ที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ขณะที่ดัชนี rebound หรือดีดตัวขึ้นอาจจะต้องรีบปิดสถานะทำกำไรหากยังไม่ผ่านระดับ แปดร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็หากดัชนียังไม่สามารถกลับขึ้นไหวกลับไปขึ้นเหนือระดับ เก้าร้อย จุดได้นะครับการเปิดสถานะ short หรือการถือสถานะ short ในระยะถัดไปเราก็ยังถือว่าได้เปรียบอยู่ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Series H พรุ่งนี้จะหมดอายุนะคะการโรเวอร์ไปสัญญา M ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ได้ค่ะแนวรับอยู่แถวๆแปดร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะส่วนภาพรวมของราคาทองคำดอลลาร์ที่อ่อนก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้น rebound กลับได้ในช่วงสั้นๆแต่ถามว่า rebound กลับมาแล้วตลาดเขาก็รอดูนะคะสำหรับถ้อยแถลงของคุณเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐที่วันนี้ ตลาดให้น้ำหนักเหมือนกันว่าคาดเดายากนะคะจะมีการส่งสัญญาณในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐหรือนโยบายการเงินอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ยอย่างชัดเจนเพิ่มขึ้นหรือเปล่าภาพของตอนนี้ก็คือณระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญคุณผู้ชมที่อยากจะรับจริงๆหรือว่าอยากจะลุ้นกับถ้อยแถลงจริงๆถ้าไม่มีอะไรออกมามีโอกาสที่ราคาทองคำนั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่งรับตรงนี้นะคะรอให้ราคานั้นย่อลงไปแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญก่อน rebound กลับขึ้นมาแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ที่ขึ้นมาแถวๆนี้แล้วมีแรงขายทำกำไรออกมาก็อย่าเพิ่งมองข้ามไปนะคะลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะข้ามได้หรือเปล่าถ้าข้ามขึ้นไปได้ก็ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญค่ะนี่เป็นกลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำในช่วงสั้นๆวันนี้ก่อนที่เราจะทราบผลถ้อยแถลงของคุณเจเน็ตเยเลนนะคะส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันอย่างที่คุณวรุษทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครม.นั้นมีมตินะคะเรื่องของการอัดฉีดเรื่องของกำลังซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์และยังมีมติอนุมัติสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็สีเหลืองตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอด้วยจะมีนัยสำคัญอะไรไหมกับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศแล้วก็รวมไปถึงรับเหมาก่อสร้างเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาค่ะ